เพลงคู่ด้วย
อะ
เพลงอะไร
เพลงของยุ้ยกับทศพล
ยุ้ยทศพลเพลงอะไร
เพลงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
อยากมาก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะมาหาหน่อยเถอะหนูนะคิดถึงเฮียอยู่บ้านใหญ่ใจไม่เคยหึงหวงแต่ดูมันเฮียไม่ห่วงบ้านน้อยเลยเนี่ย
จ้า หัวจะตายใครจะไม่หัวเมียต้องวัววัววัวอะไรเนี่ย
ฮะ เฮ้ย พี่อะไรอะ อะไรพี่เพลงจีนหรือไงถ้าหัวหัวอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันถูกทั้งห่วงทั้งห่วงเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่หนูอย่าเพิ่งไปว่าพี่เขาไม่มันยังไงหรือเปล่า อันโหนหนึ่งหนองหนาม ฮัลโหลฮัลโหลนี่เห็นไหมตัวดีให้เขาสิ
มาดีๆให้เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ต้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
จ้า
มาหาหน่อยเถอะหนูนะคิดถึงเฮียอยู่บ้านใหญ่ใจไม่เคยหวงแต่ดูมันเฮียไม่ห่วงบ้านน้อยเลยเนี่ย
เยี่ยมมาก
หัวจะตายใครจะไม่หัวเมียต้องวัววัววัวเลยเนี่ย
จริงหรือเฮีย
หล่อละ
เป็นห่วงละไงพามเฮิร์ห่าง
แม่ก็งามไม่ว่าน
ไม่เชื่อหรอก
จ้า
ระวังหายนะจะว่าไม่บอก
หายได้ไงไม่ได้หรอก
ก็บอกแล้วว่าเหงาวะ
จ้า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่พูดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เหลียหมด
เฮ้ย เหรียญหมดพ่อของที่
สายหลุด
สายหลุดมึงไปหยอดตู้ทำไมวะ